สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักท่านครับวันนี้นำเพียงเรื่องพยากรณ์อากาศในวันพรุ่งนี้นะครับก็คือวันที่ 8 กันยายน พุทธศักราช 2564 นะครับ เป็นยังไงบ้างครับในวันอังคารวันนี้วันอังคารที่ 7 กันยายน หลายพื้นที่ก็จะได้รับฝนกันนะครับโดยเฉพาะ พื้นที่ที่หย่อมร่องความกดอากาศต่ำพาดผ่านนะครับหรือร่องมรสุมพาดผ่านเนี่ย ก็จะเป็นแถวภาคเหนือตอนล่างภาคกลางและภาคอีสานภาคตะวันออก ภาคอีสานเนี่ยเป็นภาคอีสานตอน ใต้นะครับจะมีฝนในวันนี้ เดี๋ยวไปดูพยากรณ์อากาศกันดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้เป็นภาพถ่ายดาวเทียมนะครับของ ภาพถ่ายดาวเทียมทางอากาศของฮิมาวริของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ประเทศไทยเนี่ยอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ ก็แนวฝนเนี่ยก็จะยังอยู่ที่ผมที่กล่าวมานะครับก็คือหย่อมความกดอากาศต่ำ จะพาดผ่านจาก ภาคเหนือตอนล่างภาคกลาง ภาคตะวันออกและก็ภาคอีสานตรงโซนแถวนครราชสีมาศรีเกษสุรินทร์บุรีรัมย์อุบลราชธานี ตอนท้ายๆเนี่ยนะครับจะมีฝนในวันนี้ นะครับในของภาคตะวันออก ภาคอีสานตอนล่างภาคกลางเนี่ยจะหนักเลยวันนี้นะครับ ก็บางทีก็ ระวังเรื่องน้ำท่วมไปด้วยนะครับทีนี้มาดูตัวนี้นะครับ แผนที่พยากรณ์อากาศในวันที่ 7 กันยายนก็คือวันนี้นะครับ วันอังคารเวลาประมาณ 3 ทุ่ม เห็นหย่อมความกดอากาศต่ำตรงนี้ไหมครับ ปัจจุบันนี้หย่อมความกดอากาศต่ำเนี่ยจะเชื่อมโยงกันนะครับ 2-3 จุดเนี่ย บริเวณตรงนี้เป็นเกาะไหหลำเกาะหรือเกาะไหหนานที่เขาเรียกกันนะครับ อันนี้เป็นอ่าวตังเกีย ตรงนี้เนี่ยมันจะเชื่อมโยงให้หย่อมความกดอากาศต่ำตรงนี้เนี่ย ทวีกำลังแรงขึ้นนะครับประกอบกับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เนี่ย ที่ปกคลุมแถวทะเลอันดามัน อ่าวไทยเนี่ยมีกำลังแรงขึ้นนะครับ ทำให้วันนี้เนี่ย แถวภาคอีสานตอนล่าง แถวนครราชสีมา สุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษอุบลราชธานีนะครับตอนท้ายๆเนี่ยถ้าบนก็แถวเดชอุดมนาเยียน้ำยืนบุญทลิกแถวๆเนี้ย จะได้รับฝน แล้วก็ภาคตะวันออกเนี่ยจะหนักเลยวันนี้นะครับภาคตะวันออกภาคกลางแถวปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา นะครับแถวกรุงเทพปริมณฑล อยุธยาอ่างทองสิงห์บุรีลพบุรีบ้างแถวเนี้ยครับแล้วก็ แถว ราชบุรีภาคใต้ก็เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ กระบี่พังงา สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชนะครับวันนี้จะมีฝนแต่ก็ไม่หนักเหมือนแถวภาคกลางและภาคตะวันออกนะครับ เราไปดูเว็บ windy.com กันก่อนนะครับพยากรณ์อากาศในวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง เริ่มจากประมาณ 5 ทุ่มของวันนี้นะครับอันนี้เป็นแผนที่ทางทิศทางลมนะครับ แต่ที่อินเดียเนี่ยก็ยังมีฝนเยอะเป็นปกตินะครับมีหย่อมความกดอากาศต่ำแล้วก็มี พายุเข้าบ่อยนะครับส่วนฝั่งประเทศไทยเนี่ยก็จะมีแรงลม มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดผ่านเข้าทางประเทศไทย แล้วก็มี ดูตัวนี้นะครับตัว L เนี่ย เป็นพายุตรงนี้พายุโกเซนนะครับ ก่อตัวอยู่แถวประเทศฟิลิปปินส์ตรงนี้นะครับ ก็มีเส้น ผลกระทบเนี่ย เยอะพอสมควรนะครับรวมถึงประเทศไทยในส่วนของ ภาคตะวันออกแล้วก็ภาคอีสานนะครับตอนใต้ๆเนาะ ก็จะรับผลกระทบก็จะมีฝนปริมาณเพิ่มขึ้นนะครับ ไปดูกันว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะมีฝนฟ้าอากาศเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ตัวนี้เป็น ปริมาณฝนปัจจุบันเนี่ยนะครับภาคกลางกับ ภาคตะวันออกเนี่ยก็ยังไม่หยุดตกกันก็ตกอยู่ ก็ถือว่าหนักพอสมควรนะครับกรุงเทพ และปริมณฑล แถวภาคตะวันออกเนี่ยก็จะมีแถว ระยองแถวเนี้ยนะครับ เพราะว่าปีนี้เนี่ยรู้สึกว่าทางแถวภาคกลางนะครับกรุงเทพ ฉะเชิงเทราอยุธยา ลพบุรีแถวๆนี้ฝนตกปัจจุบันนี้นะครับยังไม่หยุดตกเลย นะครับน่าจะเกิดน้ำท่วมอยู่พอสมควรนะครับ แต่ภาคเหนือไม่มีภาคอีสานก็น้อยนะก็จะมีแถวบึงกาฬหนองคายตรงนี้นะครับ ไปกันจาก5 ทุ่มของวันอังคารไปสู่วันที่8คือวันพุธในวันพรุ่งนี้นะครับ ในวันพุธเนี่ยถ้าเป็นช่วงประมาณสักตี 3นะครับตี 3เนี่ย ฝนก็จะเริ่มจางแต่ภาคกลางแต่ฝนเนี่ยจะไปปรากฏทางภาคเหนือแทนนะครับ มาดูซิว่าภาคเหนือเนี่ยจะมีจังหวัดไหนบ้าง นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแถว จังหวัดทางภาคเหนือที่เคยตกกันเป็นประจำนะครับ ถ้าเป็นภาคเหนือตรงนี้ขอซูมนิดนึง พอดี ตรงนี้เป็นเชียงใหม่นะครับเชียงใหม่เชียงราย ตรงนี้เป็นพะเยา อันนี้เป็นจังหวัดน่านจังหวัดน่านเป็นบางส่วน ตรงนี้เนี่ยนะครับ จะเป็นส่วนของจังหวัดลำปาง นะครับ แพร่อุตรดิตถ์นะครับลำปางแพร่อุตรดิตถ์โดยเฉพาะจังหวัด แพร่ นะครับ ลำปางและก็แพร่ตรงนี้ นะครับและอุตรดิตถ์จะตกแรง ส่วนในตรงนี้ก็จะมีจังหวัดพิษณุโลกกับพิจิตรนะครับ ประมาณสักตี 3ของวันพรุ่งนี้ก็จะถึงแล้วนะครับ พิษณุโลกกับพิจิตรจะตกแรงในโซนของภาคเหนือนะครับ ส่วนภาคอื่นก็มีเบาบาง ไม่มากนะครับภาคอื่นไม่มากภาคใต้เนี่ยไม่มีนะครับ ไปจากตี 3ของวันที่8นะครับจะมีฝนเพิ่มอีกไหม ไปจากตี 3ประมาณสัก8 โมงเช้าฝนก็เริ่มซาจากทางภาคเหนือนะครับตรงนี้นะครับ ถ้าซาก็จะมีฝนบ้างเล็กน้อยแต่ไม่แรงนะครับเชียงรายพะเยา แพร่น่านลำปาง อุตรดิตถ์ แถวๆนี้นะครับ ก็จะมีฝนบ้าง ก็จะมีฝนหนักอยู่แถวพิษณุโลกบางส่วนและก็ไหลลงมาทางนครสวรรค์ แล้วก็แถวภาคกลางกรุงเทพมหานครเอาอีกแล้วนะครับ แล้วก็พี่น้องทางฝั่งจังหวัดชลบุรีระยองเนี่ยระวังด้วยนะครับประมาณ8 โมงเช้าของวันพรุ่งนี้ เห็นปื้นสีเหลืองนี้ไหมครับจะทำให้ฝนบริเวณนี้ระยองกับชลบุรีเนี่ยมีฝนปริมาณมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับพรุ่งนี้8 โมงจะมีฝนเพิ่มอีกไหม ช่วงเช้าๆเนี่ย ก็เข้าสู่ 11 นาฬิกานะครับ ภาคเหนือไม่มีภาคกลางก็น้อยภาคตะวันออกก็เริ่มน้อยนะครับแต่ฝนก็จะมีในแถบ บริเวณอ่าวไทยแต่ไม่ได้ตกในแผ่นดินนะครับตกในทะเล ส่วนภาคอีสานเนี่ยถ้ามันอยู่ตรงเนี้ยนะครับจะเป็นแถวจังหวัดบึงกาฬ นะครับจังหวัดบึงกาฬ จังหวัดสกลนครนครพนมอยู่ในโซนนี้แต่บึงกาฬจะหนักประมาณสัก 11 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้นะครับ ไปกันต่อจาก 11 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง พอเข้าช่วงบ่ายนะครับพอเข้าช่วงบ่าย พี่น้องเกษตรกรเห็นตัวนี้ไหมครับ อันนี้เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำที่มันพาดผ่านตรงนี้นะครับ มาจากภาคเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกและก็อีสานตอนล่างครับ มันก็จะมีเส้นแบ่งเขต ให้เห็นชัดเจนว่ามันอยู่ในโซนนี้ก็จะทำให้ฝนปริมาณเพิ่มขึ้นนะครับภาคตะวันออกก็ยังไงก็ได้ ระมัดระวังกันด้วยนะครับพี่น้องทางฝั่งจังหวัดจันทบุรีและก็ตราดตรงนี้ก็จะมีฝนเพิ่มขึ้น หนักถึงหนักมากพอสมควรนะครับอาจจะติดต่อกันหลายวันเนี่ยน่าจะเกิดน้ำท่วมอยู่พอสมควรเลยนะครับทางฝั่งนั้น มาดูกันว่าทางภาคอีสานเนี่ยมีจังหวัดไหนบ้างนะครับ ถ้าภาคอีสานเนี่ยพรุ่งนี้ ประมาณบ่ายโมงก็จะเริ่มมีฝน นะครับ อันนี้เป็นขอนแก่นขอนแก่นก็ตกพอสมควรตรงนี้จังหวัดร้อยเอ็ด นะครับร้อยเอ็ด มหาสารคาม กาฬสินธุ์จะหนักนะครับก็อยู่ในเขตโซน3จังหวัดเนี่ย กาฬสินธุ์มหาสารคามร้อยเอ็ดนะครับ แล้วก็ไล่ลงมาเนี่ยก็จะเป็นแถวอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธร นะครับ อยู่ในเขตเนี้ยถ้าโซนล่างๆเนี่ยก็จะเป็นเกษตรวิสัย ติดต่อกับสุรินทร์แถวๆนี้ของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ แล้วก็มีตรงเนี้ย นะครับ ตรงนี้เป็นโซนทางด้านเหนือทิศเหนือของ จังหวัดมุกดาหารขึ้นไปสู่นครพนม แล้วก็บางส่วนของสกลนครที่ติดกับจังหวัดนครพนม ไล่ขึ้นไปแถวจังหวัดบึงกาฬนะครับจะตก แรงหมายถึง ขนาดหนักถึงหนักมากนะครับถ้าปื้นเป็นสีออกชมพูแดงเงี้ยนะครับ ประมาณบ่ายโมงของวันพรุ่งนี้ ส่วนภาคเหนือก็น้อยภาคกลางก็แทบไม่มีนะครับและส่วนภาคใต้ก็มีน้อย ถ้ามีก็จะแถวจังหวัดชุมพรเพชรบุรีแถวๆนี้นะครับ ไปกันต่อจากบ่ายโมงของวันที่8จะมีเพิ่มอีกไหมนะครับฝน เข้าสู่ประมาณ 17 นาฬิกานะครับ ฝนเนี่ยก็เริ่มปรากฏอยู่ทั่วประเทศประมาณ 5 โมงเย็น ภาคเหนือก็มีเกือบทุกจังหวัดนะครับภาคอีสานก็มีเกือบทุกจังหวัด ภาคเหนือเนี่ยถ้ามีก็จะเป็นตกไม่แรงมากนักถ้าเป็นปื้นสีอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าสภาพอากาศปัจจุบันเนี่ยมีหย่อมความกดอากาศต่ำตรงนี้เนี่ยไม่แรงแต่ก็พอได้น้ำได้เนื้อกันบ้างแหละนะครับ ส่วนภาคอีสานก็ได้น้ำฝนเกือบทุกจังหวัดนะครับแต่ถ้าจะเป็น แรงเนี่ยก็จะเป็นโซนเนี้ยนะครับเจ้าเก่าเจ้าเดิม ก็คือนครพนมทั้งจังหวัดแล้วก็โซนต่อของจังหวัดบึงกาฬต่อกับนครพนมตรงนี้นะครับแล้วก็สกลนคร จังหวัด3จังหวัดเนี้ยบึงกาฬสกลนครนครพนมแต่ก็มุกดาหารบางส่วน ได้ฝนนะครับประมาณสัก5 โมงเย็นในวันพรุ่งนี้ แล้วก็แถวภาคกลางนะครับ ภาคเหนือตอนล่างเนี่ย ก็จะเป็นพิษณุโลกพิจิตรแล้วก็จังหวัดตากอุตรดิตถ์นะครับก็จะมีฝน แล้วภาคอีสาน แถวจังหวัดเลยนะครับถ้าไม่เคยได้ก็จะมีบ้างวันนี้ประมาณสัก 17 นาฬิกา ส่วนที่จะตกหนักนะครับ นะตรงนี้นะครับเห็นไหมครับภาคตะวันออก แถวจังหวัดชลบุรีระยองปราจีนบุรีตราดโดยเฉพาะระยองกับปราจีนชลบุรีเนี่ยโซนเนี้ย ก็ใช้ความระมัดระวังด้วยถ้าเป็นพื้นสีเหลืองก็ถึงกับน้ำท่วมเลยทีเดียวนะครับช่วงนี้ก็ต้องใช้ความระมัดระวังด้วย ฝนเนี่ยหนักเพราะว่าลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ แถบทะเลอันดามันและอ่าวไทยเนี่ยมีกำลังแรงขึ้นทำให้ภาคตะวันออกได้รับฝน เยอะพอสมควรนะครับไม่ใช่ชุ่มฉ่ำธรรมดาถึงกับขนาดน้ำท่วมเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเป็นปื้นสีนี้นะครับแต่ถ้า อนาคตข้างหน้ามันก็ไม่แน่อาจจะลดแรงลงก็ได้นะครับ มาดูฝั่งติดต่อกับพม่าตรงนี้นะครับมีจังหวัดไหนบ้างที่ควรระมัดระวังอาจจะเกิดน้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากนะครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีไล่ลงมาก็จะเป็นราชบุรี เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ตรงนี้นะครับก็จะมีฝนแรงขึ้น ส่วนฝั่งภาคใต้ก็ไล่ลงมาก็จะมีฝนบ้างแถวสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพังงากระบี่ภูเก็ตนะครับ ยังไงพี่น้องทางฝั่งภาคใต้ตรงนี้ก็ระวังคลื่นลมให้ดีด้วยนะครับช่วงประมาณ 17 นาฬิกาน่าจะ คลื่นลมเนี่ยสูงพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับจาก 17 นาฬิกามันจะมีฝนเพิ่มอีกไหม ถึง 2 ทุ่มนะครับฝนก็เริ่มจางลง ภาคใต้ก็เริ่มน้อยลงอีสานก็เริ่มน้อยลงแต่ก็ยังตกที่เดิมนะครับอีสานก็จะมาแถวสกลนครอุดรธานี มาทางบึงกาฬ นะครับขอนแก่นบางส่วนที่ติดกับอุดรธานี แล้วก็ทางภาคกลางนะครับภาคเหนือก็ลดน้อยถอยลงก็จะมีแถว จังหวัดแม่ฮ่องสอนที่ติดเขตกับพม่าอำเภออมก๋อยอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก จังหวัดกาญจนบุรีไล่ลงมาตะเข็บชายแดนพม่าจะมีฝน หนักพอสมควรนะครับแล้วก็เขตภาคกลาง เขตภาคกลางเนี่ยก็ที่หนักๆก็จะมีกรุงเทพอยุธยา อ่างทองสิงห์บุรีลพบุรี นะครับได้ฝนก็มีอุทัยธานี ชัยนาทแถวๆนี้ก็จะมีฝนนะครับประมาณสัก 20 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ เราไปกันต่อนะครับจาก 20 นาฬิกาก็จะมีฝนเพิ่มอีกไหมนะครับ ทีนี้มาถึง 5 ทุ่ม ของวันพุธของวันพรุ่งนี้นะครับ ในช่วง 5 ทุ่มเนี่ยปกติแล้วมันจะไม่ค่อยมีฝนแต่วันพรุ่งนี้จะมีฝนนะครับ ภาคตะวันออกก็แถวจังหวัดตราดตรงนี้เห็นนะครับที่มือผมชี้เนี่ยตรงนี้5 ทุ่มจะมีฝนอันนี้หนักเลยนะครับตรงนี้จังหวัดตราด แล้วก็ภาคตะวันออกทุกจังหวัดก็จะมีฝนแต่ว่าหนักทางจังหวัดตราด ส่วนภาคกลางนะครับ ภาคกลางเนี่ยไล่ตั้งแต่กรุงเทพปริมณฑลอยุธยา อ่างทองลพบุรีสิงห์บุรีชัยนาทนะครับอุทัยธานีนครสวรรค์ พิจิตรพิษณุโลกไล่ขึ้นไปภาคเหนือตอนล่างนะครับ แต่จะเป็นหนักตรงนี้นะครับทางภาคเหนือประมาณ 5 ทุ่มของวันพรุ่งนี้ อันนี้เป็นจังหวัด เชียงใหม่ นะครับเชียงใหม่ลำพูน ลำปาง จังหวัด น่านตรงนี้นะครับอุตรดิตถ์เนี่ยจะหนักกว่าเพื่อนประมาณ 5 ทุ่มของวันพรุ่งนี้นะครับ ยังไงพี่น้องทางฝั่งอุตรดิตถ์แล้วก็เชียงใหม่ ลำปางแถวๆนี้นะครับก็ต้องใช้ความระมัดระวังด้วย นะครับ มันมีหลายอำเภอนะครับ จังหวัดแพร่ก็มีแถวจังหวัดต่อกับอุตรดิตถ์เนี่ยนะครับ ส่วนทางฝั่ง ของภาคอีสานนะครับมาดูภาคอีสาน เห็นว่าหลายท่านอยู่แถวจังหวัดเลยเนี่ยบ่นกันว่ายังไม่ได้ฝนใช่ไหมครับบางอำเภอก็ได้แต่บางอำเภอก็ยังไม่ได้ใช่ไหมครับ มาดูตรงนี้นะครับพรุ่งนี้ประมาณ5 ทุ่ม ถ้าโมเดลนี้ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับย้ำนะครับถ้าโมเดลนี้ไม่เปลี่ยนแปลงพี่น้องทางจังหวัดเลยเนี่ย นะครับ จะได้กันเกือบทุกอำเภอเลย นะครับตรงนี้ไอ้สีส้มๆเนี่ยเขตจังหวัดเลย ไอ้สีชมพูแดงส้มเนี่ยจังหวัดเลยกับอุดรธานีที่มันต่อกัน และพี่น้องทางหนองบัวลำพูนะครับพี่น้องทางหนองบัวลำพู ตรงเนี้ยนะครับ อุดรธานีหนองบัวลำพูจังหวัดเลย จังหวัดหนองคายโซนเนี้ยจะมีฝน5 ทุ่มหนักถึงหนักมากอาจจะเกิดน้ำท่วมได้นะครับยังไงก็ใช้ความระมัดระวังด้วยทางพี่น้องฝั่งนั้นนะครับ ถ้าไม่ได้ก็คงจะได้วันพรุ่งนี้นะครับก็พอได้น้ำได้เนื้อกันบ้างแหละ ต่อจาก5 ทุ่มจะมีอีกไหมนะครับ พอถึงประมาณเที่ยงคืนนะครับ ในเขตของประมาณสักเที่ยงคืนเนี่ย ฝนเนี่ยก็จะอยู่ส่วนเดิมนะครับภาคเหนือก็ขยับขึ้นเหนือบ้างนะครับ ภาคเหนือเนี่ยก็ขยับจากอุตรดิตถ์ไปจังหวัดน่าน นะครับจังหวัดน่านเป็นเชียงราย พะเยาแพร่น่านแถวๆนี้นะครับจะมีฝนตกหนักประมาณเที่ยงคืน ของวันพุธต่อกับวันพฤหัสคือวันที่9นะครับพุธที่8พฤหัสที่9ต่อกันเนี่ยภาคเหนือส่วนนี้จะตกแรงนะครับ แล้วก็ทางภาคอีสาน ก็จะมีโซนที่ฝนเนี่ย ขยายวงนะครับขยายวงตรงนี้ก็จะเป็น จังหวัดอุดรธานีนะครับต่อกับสกลนคร ส่วนนี้เป็นจังหวัดบึงกาฬต่อกับอุดรธานีและก็หนองคาย จังหวัดเลยนะครับประมาณเที่ยงคืนเนี่ยจะตกหนัก ตรงนี้นะครับเลย นะครับตรง บ้านดอนสวรรค์แถวๆนี้นะครับ แถวอำเภอภูเรือ นะครับอำเภอท่าลี่จังหวัดเลย และก็ตัวอำเภอเมืองเลยเนี่ย6 ทุ่มนะครับยังไงก็ใช้ความระมัดระวังด้วย หนักถึงหนักมากถ้าเป็นตามภาพนี้ก็ ถึงกับน้ำท่วมเลยทีเดียวนะครับแถวจังหวัดเลย ยังไงพี่น้องทางเลยก็ใช้ความระมัดระวังด้วยนะครับ อันนี้เป็นพยากรณ์อากาศของวันพรุ่งนี้นะครับคือวันที่8ฝนเนี่ยก็สรุปของวันที่8วันพรุ่งนี้นะครับ หย่อมความกดอากาศต่ำเนี่ยก็จะมีผล นะครับให้ฝนของประเทศเราเนี่ย มีปริมาณเพิ่มมากขึ้นเนื่องจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ทางฝั่งทะเลอันดามันและอ่าวไทยเนี่ยพัดเข้าสู่ประเทศไทย ทำให้ภาคกลางภาคตะวันออกอีสานตอนล่างๆเนี่ยได้รับอิทธิพลฝนตกเพิ่มมากขึ้นและก็หย่อมความกดอากาศต่ำพาดผ่านบริเวณ ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกภาคอีสานตอนล่าง ไปยังบริเวณเกาะไหหนานไหหลำตรงนี้นะครับ ก็จะทำให้มีฝนปริมาณเพิ่มมากขึ้น และประเด็นสำคัญนะครับตัวนี้ พี่น้องเกษตรกรอยากดู พายุตรงนี้ไหมครับพายุโกเซน พรุ่งนี้เป็นวันที่8เนี่ย น่าจะออกจากฟิลิปปินส์นะครับตรงนี้ ลงสู่ทะเลจีนใต้มาดูกันนะครับว่าจากเมื่อวานเนี่ยผมเคยทำโมเดลให้ดูเนี่ย ของวินดี้เนี่ยไทยจะได้รับผลกระทบตรงนี้นะครับถ้ามาตรงนี้ถ้ามาทางเวียดนามเนี่ย จะมีส่วนหนึ่งที่ทำให้ผลกระทบก็คือบึงกาฬ นครพนมสกลนครมุกดาหาร แล้วก็โซนเนี้ยหนองคาย จะทำให้ฝนปริมาณเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ทาง ภาคเหนือก็จะมีจังหวัดเชียงราย พะเยาแพร่น่านอุตรดิตถ์ นะครับ โดยเฉพาะเชียงรายแพร่น่าน นะครับแล้วก็บางส่วนของลำปาง แพร่อุตรดิตถ์นะครับมาดูว่าวันนี้เนี่ย พายุมันจะยังคงสเต็ปเดิมไหมหรือว่าทิศทางลมมันเปลี่ยนไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันยาวๆกันก่อนนะครับไปจากวันที่9นะครับเที่ยงคืน พายุตัวนี้ก็วันที่9ก็ยังอยู่ในฟิลิปปินส์ทีนี้วันที่9ประมาณบ่ายโมงลงสู่ ทะเลจีนใต้แล้วนะครับ ก่อตัวเป็นพายุกำลังแรงขึ้นฝนก็ยังตกในทะเลจีนใต้เหมือนเดิม แต่ทวีกำลังแรงขึ้นครับ มีฝนปริมาณเพิ่มมากขึ้น เข้าสู่วันที่10นะครับ จะเคลื่อนเข้าสู่เกาะไหหนานไหหลำแล้วนะครับ ของประเทศจีน ในวันที่11เข้าถล่มนะครับ เข้าสู่วันที่11คือวันเสาร์ประมาณตี 4เข้าถล่มบริเวณชายฝั่งของเกาะไหหลำเนี่ยหรือไหหนานเนี่ยนะครับ จะลงเข้าเกาะไหหนานเนี่ยนะครับก็จะลงสู่ บริเวณอ่าวตังเกียตรงนี้นะครับ ดูว่าจะเป็นจริงๆไหมนะครับ ก็ถล่มเกาะไหหนานจริงๆฝนตกแรงเลยทีเดียวนะครับ หนักถึงหนักมาก นะครับ วันที่11อยู่บริเวณเกาะไหหนาน ประมาณ5 ทุ่มก็อยู่ ขอบบริเวณเกาะไหหนานนะครับส่วนหนึ่งก็ลงไปบริเวณอ่าวตังเกีย เข้าสู่วันที่ 12 ประมาณตี 2นะครับวันอาทิตย์ที่ 12 ตี 2เนี่ย พายุ โซนร้อนตรงนี้นะครับ ก็เข้าสู่ลงสู่บริเวณอ่าวตังเกียทีนี้ถ้าอยู่อ่าวตังเกียเนี่ยก็น่าจะขึ้นประเทศเวียดนามตอนเหนือของเวียดนามใช่ไหมครับ ทีนี้ดูวงเขตเนี่ยก็ยังไม่กระทบไทยมากนักนะครับ ไปกันจากวันอาทิตย์ประมาณตี 2นะครับ จะมีผลอะไรอีกไหมนะครับ ถ้าไปวันอาทิตย์ประมาณสัก5 โมงเนี่ย นะครับก็จะมีผลส่วนใหญ่เนี่ยผลในประเทศไทยก็จะเริ่มมีผลกระทบ เนื่องจากพายุตัวนี้นะครับโกเซินเนี่ย ก็จะทำให้ไทยเนี่ยได้ฝนมากขึ้นบ้างในส่วนนี้นะครับส่วนเวียดนามกับสปป.ลาวเพื่อนบ้านยังไงก็โดน อยู่แล้วเนี่ยไม่มากก็น้อยนะครับและประมาณ5 ทุ่มของวันอาทิตย์ที่12นะครับ พายุโกเซินตรงนี้ก็จะขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามแถวแถวฮานอยตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะไปไหนต่อนะครับ เข้าสู่วันจันทร์ที่13พายุตัวนี้ก็เข้าถล่มเวียดนามต่อนะครับ แล้วก็จะทำให้ประเทศสปป.ลาวเนี่ยมีฝนปริมาณเพิ่มมากขึ้น นะครับ โดยทิศทางพายุนะครับ เมื่อวานนี้เนี่ยมันยังพอเฉียดเข้าไทย แต่วันนี้เนี่ยน่าจะทิศทางลมเปลี่ยนไม่ได้เฉียดเข้านะครับ เข้าเวียดนามตอนเหนือของเวียดนามเนี่ย ไปนู่นเลยทางเหนือของสปป.ลาว ถ้าไปแบบนี้ก็คือเข้าฝั่งพม่าเข้าจีนไปนู่นนะครับแต่ไทยก็ได้รับผลกระทบบ้างเช่นปริมาณฝนเพิ่มมากขึ้นนะครับแต่ไม่รับมากนัก นี่ก็แสดงว่าพายุนี้นะครับพายุโกเซนเนี่ย ก็ไม่มีผลต่อประเทศไทยคือไม่ได้เคลื่อนเข้าไทย แต่จะทำให้ฝนตกเพิ่มมากขึ้นบ้างนะครับก็จะมีผลเขาเรียกว่า หางก็หางโดนหางไม่ได้โดนหัวว่างั้นเถอะนะครับ อันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ ดูซิว่าจะไปไหนต่อ ไปทางดานัง แล้วก็เข้าสู่ประเทศจีนนะครับ เพราะนั้นก็คือสรุป พายุโกเซนนะครับ จากฟิลิปปินส์ เข้าสู่เกาะไหหนานไหหลำลงอ่าวตังเกียเข้าเวียดนามทางภาคเหนือ ลาวตอนเหนือเข้าสู่จีนไม่ได้เข้าไทยนะครับไทยก็ได้รับผล กระทบบ้างอยู่แถวจังหวัดเชียงรายนะครับบ้างเล็กน้อยพรุ่งนี้อาจจะเปลี่ยนไปนะครับ อันนี้เป็นพยากรณ์คร่าวๆสู่กันฟังนะครับไม่แน่พรุ่งนี้ถ้าแรงลมเปลี่ยนทิศอาจจะกลับเข้าสู่ประเทศไทยก็ได้นะครับ แต่ถ้าไม่เปลี่ยนก็ไปนู่นเลยเวียดนามตอนเหนือไปจีนครับนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพยากรณ์อากาศในวันที่ 8 กันยายน 2564 คือวันพรุ่งนี้เป็นวันพุธนะครับ ที่นำมาเล่าสู่กันฟังก็เพื่อว่าจะปรับตัวนะครับในการปลูกพืชหว่านปุ๋ยข้าวอย่างเงี้ย จะเป็นประโยชน์ในการวางแผนด้านการเกษตรนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อยหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยสุดท้ายขออาราธนาคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้อยู่ดีมีสุข ขอบคุณและสวัสดีครับ